โอ้ยหากินข้าวก่อน มาแต่หาหน่อไม้หากินข้าวก่อน โอ้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อสวัสดีค่ะกินข้าวเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ยเพื่อสิได้พักพี่น้องเอ้ยกับข้าวก็เบิ่งเด้อมีหยังแน่เนาะกับข้าวนี่ เพื่อสิได้กินข้าวโอ้ปลาทูก็เหลือครึ่งหนึงหาละครึ่งหนึงไงแบ่งให้ลูกครึ่งหนึง เฮาก็เอาทางหัวเพิ่นก็เอาทางท้าย นี่ข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าเด้อมื้อนี้นะข้าวเหนียวไอ้ข้าวเหนียว หุงบ่ทันข้าวเหนียวนั่น กินเลยเนาะ เมียงได กินข้าวเหนียวไอ้ข้าวเจ้าเอ้ย กินสิแหละพี่น้องเอ้ย เอาลืม ซ่อนบ่มีดอกใส่สิเลยบ้านนอกเฮา
ลูกน้องกับเบิ่งน้ำข้างหลังค่ะ
กินด้วยกัน
อะดะทะแนนะแบะจูว่าหติบันนั่น
มาแต่หาหน่อไม้ เนี่ยบ้านนอกเฮามากินสิแหละพี่น้อง เนื้อเอ้ยมันเป็นเนื้อหมู ย่างแต่เช้าๆพุ่นเพื่อสิแล้ว กินทำซาโอ้ น้ำพริกคอย กินไม่ได้ว่า นี่เด้น้ำพริกนี่เด้อ ซ้ำนี่ก็เอฟดอก ซ้อนบ่มีนะ บ่มีก็ใส่สิเอา แซ่บดีพี่น้องเอ้ย กินกลางทง เอา กินไป ได้สมุนข่อยเมื่อกี้ ก็สิเหลือให้สมุนจักหน่อยอยู่นั่นละ กินบ่เบิดดอก มันแซ่บหลาย แซ่บดีนี่ น้ำพริกข่อยแซ่บ เฮ็ดเองพี่น้อง ปลาร้าสับ โอ้ยนี่เด้อ นี่ก็กัน กินแล้วก็ สิไปแกงหน่อไม้ไว้ทำแรงแกะแกะไว้ก่อน แกะแกะไว้ก่อนแล้วก็ต้ม ก็สิลงไปอันหน้าจักหน่อย กลับมากัน อันนั้นเลยยังเขาเอิ้นหยังเหรอ คั้นน้ำยานางนะ เว้ย ยิ้มแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าไปให้สมุนเนี่ย สมุนแล้วกินจะหน่อย หัวปลาทู โอ้ยตอนนี้ก็แซ่บไปเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้จะกินตัวไหนก่อน อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บอันนี้โอ้ย ไปเถอะ อ้าวตอนสุดท้ายแล้ว ทูก็เป็นหัวเลย จะน้อยจะน้อย นี่มันเบิด ของแซ่บอีสาน ของแซ่บบ้านเฮาเด้อพี่น้อง โอ้ยคักขนาด คลิปนี้ขอจบสนิทนะจ๊ะเนาะเยี่ยมแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ไว้ให้สมุนข่อย แบ่งเพิ่นกินเนี่ยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะ